สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เช้าวันเสาร์ที่แสนสดใสนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ฝนไม่ตกนะครับ ผมก็เอา Victor สอง ที Rider นี้ออกมาขับได้นะครับ เพราะว่าถ้าวันไหนฝนตกผมก็จะไม่เอามาขี่นะครับ เพราะว่าถ้าขี่แล้วมันจะดับ <laughs> ก็หลังจากเมื่อวานก่อนนะที่เราทำคลิปนะครับ เปลี่ยนท่อนะครับเสร็จนะครับ ก็ได้ฟังซุ่มฟังเสียงเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลองเอาออกไปขี่บนถนนเกษตรนวมินทร์ดูนะว่า เสียงมันเป็นยังไงแล้วก็รถมันจะวิ่งไหมแต่ผมไม่ขอขี่เร็วนะครับ ขอขี่ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเครื่องมันมันดังแปลกๆนะครับ เดี๋ยวกลัวลูกติดแล้วก็เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวได้เข็นกลับมานะครับ เดี๋ยวซวยครับเนี่ย อันนี้ยึดท่อผมยึดแล้วนะครับ ท่อยึดแล้ว แล้วก็ท่อนี้ก็ขัดตามที่น้องๆมาคอมเมนต์บอกนะครับ ข้างล่างคลิปพี่ก็ทำตามนะครับ เดี๋ยวเย็นนี้ต้องไปที่โลตัสไปซื้อเป็ดมาดูลองดูอีกขวดหนึ่งนะครับ ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะ เดี๋ยววันนี้เราก็ไปเทสบนถนนนะครับ ไปขี่เล่นๆชิวๆดูครับวันเสาร์ ลองดูไปสตาร์ทครั้งแรกเป็นไงแล้วเนี่ยเขย่าถังก่อนติดแล้วอ๋อหน้าปากซอยครับ เดี๋ยวผมขอตัดหน้าหน้าปากซอยบ้านออกนะครับ เสียงมันก็แน่นๆดีนะครับเห็นไหมรถยังไม่ได้ล้างเลยครับ เคอะหมดเคอะหมดไม่ค่อยได้ล้างเลยครับรถ ล้างทีไรก็เหมือนเรียกฝนมาทุกทีเลย อันนี้เพิ่งขับออกมาวันแรกเลยครับ ปกติไม่ค่อยขับออกมาข้างนอก <laughs> เพราะไม่ได้ติดป้ายทะเบียนครับ เสียงมันก็นุ่มๆดีนะ อ้าว ดับชิบหาย มาแล้ว มาแล้ว ช้าช้าครับช้า ไม่ทันใจ ผมขอไม่ขี่เร็วนะครับ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ฟังเสียงรอบเดินเบาแบบหวานๆดู เฮ้ย ไปไหนกันเนี่ย ออกทริปกันเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวเจอ Victor พี่ เดี๋ยวเข้ากลางเลย เดี๋ยวไปกลับเกษตรนวมินทร์มาก็ได้ เออ อะไรกี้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  เสียงมันก็หวานๆดีครับ เสียงเหมือนสแตนเลสโดนโดนเคาะ อ๋อ เอ็น Max เสียงใช้ได้ <laughs> มันแล้วครับมันแล้วครับ รถไม่ค่อยเยอะดีครับวันนี้ เสียงรอบเดินเบานี่นิ่มมากครับ แต่ว่าเครื่องรถผมมัน ผมว่ามันห้าสิบห้าสิบแล้วล่ะ ก็เลยไม่อยากจะซัดมันมากครับ น้ำมันลงไม่ทันครับ เหมือนน้ำมันมันลงน้อยไป ทรายครับทรายเต็มเลย หากระจกมาใส่ไม่ได้เลยครับ โอ้ยขี่ได้ใช้ได้ครับ ขี่เล่นแถวบ้านนี่แหลมเลย ต้องไปบิ้วเครื่องหน่อย เสียงใช้ได้ครับ แป้ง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 ดี อากาศวันนี้ก็ขมุกขมัวไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่านะ เขาบานแล้วครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ ใครที่เข้ามาดูแล้วก็ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ รบกวนกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ
เขาแค่ผู้สาวขาเลาะ บ่แม่นผู้